พุนพุน Lady and Gentlemen เอาละครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับพบกับผม WangZiJao นะครับในเกม Need for Speed Payback ใน EP ที่ 100 ไม่ใช่ละ EP ที่ 5 นะครับ และใน EP เนี่ยผมจะมาทำภารกิจของ Morning Run นะครับเป็นอะไรเนี่ยลืมแล้วอ่ะภารกิจอะไรอ่ะ แต่ที่รู้ก็คือเราได้เลือกรถ GNX เท่ดีเท่ดี Tyler นะครับอ๋อเราได้เล่นเป็น Tyler แล้วเพื่อที่จะทำภารกิจไปสู้กับผู้หญิงที่ชื่ออะไรสักอย่างเนี่ย ราคัสหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้ว่าจำไม่ได้แล้ว มันเหมือนมันจะให้ผมแบบ สู้กับเอ้ยตอนนี้ผมกำลังเก็บภารกิจของไทเลอร์ใช่ปะเออใช่ของไทเลอร์ EP แล้วของแม็ก EP เนี่ยของไทเลอร์จำได้ละ ไทเลอร์ ถ้าผมเก็บไปเรื่อยๆเนี่ยคนสุดท้ายอ่ะผมจะได้สู้กับผู้หญิงคนหนึ่งที่แม่งโคตร เก่ง แล้วก็ฉากแม่งจะโหดกันแค่ไหนกันเชียว เรามารอดูกัน ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยผมทำให้คิดได้ว่าเออแม่ง มันไม่ค่อยมีอะไรทำเว้ยผมจะ เล่าเรื่องเรื่องนึงให้ฟัง เป็นเรื่องที่แบบใกล้ตัวมากเลยที่แบบเพิ่งเจอมาแป๊บเดียวแป๊บเดียว ตอนนี้เนี่ยดัชนีในวันนี้เนี่ยวันที่3พฤศจิกายนใช่ไหมไม่ใช่ดิ วันที่3พฤศจิกายนแต่คลิปลงวันไหนไม่รู้ IBS 54เทียบกับ55คาดเดาไอ้เหี้ยพูดอะไรไม่รู้เรื่อง วันนี้เนี่ยวันที่3พฤศจิกายนมันตอนเนี้ยคือมันเป็นเรื่องของเพื่อนของผมคนหนึ่งเว้ย มันกำลังที่จะแบบมีความรักเว้ยแล้วมันก็เพิ่งบอกเลิกแฟนไป มันตอนเนี้ยกำลังคุยกับเพื่อนสนิทคนหนึ่ง ที่แม่งแบบ มาสนิทกับผู้หญิงคนนั้นแบบที่เพื่อนสนิทกับคนนั้นเว้ยมันเพิ่งอกหักมาได้เดือนหนึ่ง แล้วก็เพื่อนผมเนี่ยมันก็อกหักแบบมันเพิ่งบอกเลิกแฟนมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วก็แบบไม่ใช่ดิ มันคุยกับผู้หญิงคนนั้นก่อนแล้วแล้วมันก็แบบเพิ่งบอกเลิกแฟนมันไป ใช่มันเพิ่งบอกเลิกแฟนมันไป แล้วก็ วันอะก็มีผู้หญิงคนนี้มาเยียวยาจิตใจของมันเว้ย โดยที่แบบมันคุยผู้หญิงนี้ทุกวันทุกวันคุยจนแม่งถูกคอกัน แต่ผู้หญิงคนเนี้ยวันหนึ่งอยู่ดีๆก็แบบอารมณ์อะไรไม่รู้อ่ะไปเที่ยวในเมืองไปไกลมากเลย โคตรไกลบอกเลยแบบ 40-50 โลจริงว่าขับรถไปเลย ขับแบบ มันเพิ่งสอบเสร็จกันตอนเที่ยงมั้งแล้วก็ขับรถไปเลยตอนเย็น แล้วเพื่อนผมเนี่ยมันก็เห็นว่าผู้หญิงคนเนี้ยถ่ายรูปมาให้ดูแล้วแบบเฮ้ย มาคนเดียว เศร้าอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนผมก็บอกเอ้ยไม่ต้องแล้วกลับยังไงกลับอะไรยังไงเพราะมันอ่ะให้เพื่อน เพื่อนผู้หญิงนะ เพื่อนของเพื่อนสนิทมันอ่ะเพื่อนสนิทของเพื่อนผมเนี่ยแหละ มันแบบให้เพื่อนมันไปส่งเป็นผู้หญิงไปส่งเสร็จเอาให้เพื่อนผู้หญิงนะ กลับมาแต่ว่าเพื่อนมันก็ไม่ได้กลับมาเว้ย แล้วเพื่อนผมเนี่ยมันก็ไป ที่ในเมืองด้วยกันเลย จากนั้นเนี่ย มันก็แบบไปอยู่ด้วยกันคุยอะไรกันจนแบบจนห้างปิดอ่ะ 4 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ย แต่พอขากลับเว้ย เพื่อน ของเพื่อนมันอ่ะ ผู้หญิงอ่ะฝ่ายหญิงอ่ะ เพื่อนมันไม่กลับเว้ยเพื่อนมันรอมันก็เลยแบบ ให้เพื่อนมันอ่ะกลับไปก่อนแล้วกันแล้วก็เพื่อนผู้หญิงเนี่ยมันก็อยู่กับเพื่อนผมผู้ชาย เอาเป็นผู้หญิงผู้ชายแล้วกันสักพักเนี่ยเราก็จะแบบ คุยอะไรกันคุยถูกคอแบบคุยกันไปเรื่อยๆขับรถตะลอนตะลอนไปแบบ ไปในเมืองอีกอ่ะเมืองของในเมืองอ่ะเข้าใจปะคือแบบนอกเมืองแบบติดเมืองแล้วก็เข้าไปในตัวเมืองเนี่ย แล้วก็อะไรอ่ะมันก็ไปคุยอะไรกันจนแบบ จนขับรถเล่นช้าๆแบบอยู่ตี 1ตี 2แล้วกลับมา ในช่วงขากลับเว้ยผู้หญิงคนเนี้ย บอกเพื่อนผมว่า เราก็เป็นเพื่อนกันเนาะเป็นเพื่อนกันที่แบบดีต่อกันก็พอแล้วเนาะแบบไม่ต้องไปเกเรอะไรมากกว่านั้น ผู้หญิงคนนี้บอกอย่างนี้เว้ย แล้วก็หลังจากนั้น ผู้ชายฝ่ายเพื่อนผมก็แบบก็ไม่อะไรก็โอเคเพราะแม่งเพิ่งอกหักมาไงมันก็ไม่ได้ซีเรียสว่าจะมีใหม่อยู่แล้วไง แต่พอแบบไปไปมาๆเว้ยคุยกันไปคุยกันมาคุยแบบปี้ทุกวันทักปี้ทุกวันอะ ตลอดตลอดตลอดมาจนแบบเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรเงี้ยก็แบบ แม่งก็เริ่มมีใจแล้ว แต่พอเพื่อนผม มันก็รู้นะว่าแบบ ไม่ใช่รู้ไม่เชิงว่ารู้อาจจะแบบมโนไปเองก็ได้ว่าผู้หญิงคนเนี้ยต้องการที่จะ ใกล้ชิดหรือว่าจีบเราอะไรเงี้ยคือผู้หญิงอ่ะมันแบบไปไหนมาไหนก็คือชวนไปชวนไปชวนไปไปแบบไปทุกที่แบบ ไม่ใช่ไปสองคนนะที่แบบบอกว่าเฮ้ยไปเที่ยวไปเดทอะไรกันไหมเอ้ยไม่ใช่เว้ย มันบอกแบบว่า ไปเราไปดูอันนี้ด้วยกันไหมไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นด้วยกันไหมอะไรเงี้ย เฮ้ยเมื่อกี้แม่ง ขับผ่านกล้องวงจรปิดชิบหายไม่โดนรถชนก่อน ถึงไหนแล้ววะเพื่อนแม่งบอกว่า อะไรอ่ะ อันนี้ก็มาเล่นเกมเลยมาเล่าเรื่องว่าสัตว์ เพื่อนเพื่อนแม่งก็บอกว่า ไปไปมาเรื่อยๆกันจนแบบมีวันหนึ่งเว้ยมันไปเที่ยว แล้วก็ไปเที่ยววัดกัน เที่ยววัดเสร็จ แต่ว่าไม่ได้พีคเว้ยพีคตรงที่ว่าหลังกลับบ้านอ่ะ ไปเที่ยวตอนเช้าเสร็จตอนกลางคืนกลับบ้านมาเหนื่อยๆแล้วแบบโทรศัพท์ค้างไว้ไง แล้วไอ้เพื่อนผู้ชายนั่นน่ะ มันก็แบบเพื่อนอีกคนหนึ่งของมันที่อยู่บ้านที่พักด้วยกัน แม่ง อกหักอะไรสักอย่างเว้ยแล้วผู้ชายอ่ะมันก็แบบ ไปเล่นด้วย ไปเล่นกับเพื่อนอีกคนหนึ่งไงเพื่อนผู้ชายที่อยู่พักด้วยกัน เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนตอนนี้มาถึงภารกิจของ ไทเลอร์แล้ว mission อะไรช่างมันเถอะ รอรอรอ รอหรือกด E คิดว่าคุณสามารถเอาชนะลูกเรือของฉันได้เหรอโกโลครั้งที่แล้วก็ไม่ยากเกินไปอ๋อปากเปล่าอ่ะ แบบพูดไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหคุณผู้ชมเรายังอยู่กันอีกยาวเว้ยบางครั้งจะแบบติดๆขัดๆเรื่องเล่าหน่อยแล้วกันถ้าใครอยากฟังเรื่องเล่าเพราะว่า EP เนี้ย EP 4 EP 5เนี่ยบอกเลยมีเรื่องเล่า ก่อนจะกลับเนี่ยไม่มีคนให้เล่าก็เลยเล่าตรงนี้แล้วกัน เพื่อนผมว่าอีกคนหนึ่ง เฮ้ยเพื่อนผมอะผู้ชายแล้วเพื่อนมันเพื่อนของเพื่อนมันอะคือเพื่อนที่อยู่ด้วยกันอะ ผู้ชายด้วยกันที่นอนด้วยกันให้มาเศร้าเว้ยมันก็เลยแบบบอกฝ่ายผู้หญิงว่าเดี๋ยวมานะไปหาเพื่อนแป๊บแต่จริงๆอ่ะเพื่อนมันเศร้าก็เลยชวนเล่นเกมมันก็แบบขี้เกียจคุยกับผู้หญิงไงถ้าคุยแล้วแบบจะเล่นกากอะไรเงี้ยมันก็ ไม่เล่นเลยแล้วกันไม่ เล่นเกมนะแต่ว่าไม่ได้บอกกับผู้หญิงว่ามาแล้วอะไรเงี้ย แป๊บนึง เหอะตีไม่กดตัว H แล้วไม่ตีได้ ไม่ได้บอกฝ่ายหญิงว่า มาแล้วนะแล้วมันก็ปิดไมค์ไว้เว้ยแล้วมันฟังผู้หญิงคุยกัน ผู้หญิงก็แบบบอกว่า เพื่อนมันอีกคนอ่ะ เพื่อนของฝ่ายหญิงอ่ะเป็นมานอนด้วยกันมันอยู่หอในกัน มันก็ถามกับผู้หญิงที่แบบไปเที่ยวด้วยกันว่า มึงได้รูปคู่มาไหมมันก็บอกว่า มีเว้ย ได้มา แล้วเป็นหัวเราะคิกคักคักอะไรไม่รู้อ่ะแล้วเพื่อนมันผู้หญิงอ่ะบอกว่า เอามึงไม่จีบมันเลยวะมึงบอกอะไรมันไปยังอะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วฝ่ายผู้หญิงที่ไปด้วยกันมันก็บอกว่าไม่กลัว อะไรสักอย่างแล้วมันก็คุยเรื่อยเปื่อยอะไรกัน สักพักมันก็เรียกนะเรียกเพื่อนว่านู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่น แล้วเพื่อนก็ไม่ได้ตอบเลยจนสักพักมันก็เหมือนหงุดหงิดมากก็แบบ ยังไม่มามั้งก็เลยแล้วมันก็เปิดเพลงอ่ะ มันก็เลยปิดเสียงแต่พอเพื่อนผมก็แบบเล่นเกมอะไรเสร็จกลับมามันก็บอกว่า เพื่อนก็ถามว่าปิดไมค์ไหมวะ มันก็บอกว่า อ๋อเขาเปิดเพลงเสียงดังนึกว่าโทรศัพท์ไปกับเพื่อนก็เลยกลัวเสียงดังอะไรกันอย่างนี้ จบแล้วเรื่องนึง อันนี้ช็อตแรกๆจบไปละ ฉันชนะอีกแล้ว ลาคิชนา ได้ตังมา 15,000 XP 240,000 เดี๋ยวรอเลือกไอ้พวกนี้เสร็จก่อนเดี๋ยวแม่งเล่าต่อแล้วกัน มันไม่ได้เล่นเกมอ่ะแบบเล่นไปด้วยกดเซลกดดูรูปภาพไม่โคตรเฟี้ยว แล้วมันจะมีช็อตหนึ่งช็อตตอนจะปิดเทอมนี่แหละใกล้ละใกล้ละใกล้ปิดเทอมละช่วงนี้
They told me you had gone soft, Morgan.
พวกเขาบอกฉันว่าคุณไปนุ่มมอร์แกน
This fire.
ไปนี่มัน
It's a pleasant surprise.
ความประหลาดใจที่น่ายินดี
Think you can keep it up?
คิดว่าคุณสามารถเก็บมันไว้ได้หรือไม่
Not many people can get under her skin like you do.
ถามลีน่า นา วาโร มีคนจำนวนไม่น้อยที่สามารถอยู่ใต้ผิวหนังของเธอได้เหมือนที่คุณทำ
What did she do, mijo?
เธอคิดว่าเธอสามารถแข่งใน For Jewelry ได้เหรอ ฉันยกเลิกการ ลิเกต แล้วอะไรไอ้เหี้ยอะไรลิเกตอ่ะช่างแม่งแล้วกัน เล่าเรื่องต่อเลยกัน EP นี้ไม่รู้ว่าจะยาวสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครรำคาญที่แบบ ผมเล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ให้บอกได้นะว่า ไม่อยากฟังว่าอะไรอย่างงี้ก็ได้นะจะได้แบบพากเกี่ยวกับเกมอย่างเดียว อันนี้แบบหาเรื่องเมาส์มอยไงเล่นเกมไปด้วยเมาส์มอยไปด้วย และแม่งมาวันนี้เว้ย วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย วันใกล้จะปิดอะ ผู้หญิง กับผู้ชาย ฝ่ายหญิงฝ่ายชายเนี่ยมันก็ฝ่ายหญิงเนี่ยกลับไปในเมืองไปหาพี่สาวอะไรเงี้ยแต่ฝ่ายชายก็ยังไม่กลับไง แล้วแม่งฝ่ายชายอะ แฟนมันอะแฟนเก่ามันอะก็บอกให้มันไปส่ง แล้วมันก็ไปส่งเว้ยส่งที่แบบรถที่สถานีรถทัวร์เพื่อที่แบบ แฟนเก่ามันจะกลับไปมันก็ใจดีนะมันก็ไปรับไปส่งแล้วแม่งในจังหวะรับเว้ย มันก็แบบ เล่าให้ฟังว่ามันก็ ไอ้เหี้ยแบบจะทำใจได้แล้วอ่ะ ก็มาเจออ่ะ เจอปุ๊บแบบคุยก็คุยไม่ได้แล้วแบบจะร้องไห้จะร้องไห้ตลอดเลยเก็บทรงแต่ฝ่ายหญิงก็แบบซื้อซีแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เหี้ยฟังแล้วแบบโคตรสุดไอ้เหี้ยดิฟแต่ดิฟสุดกว่าโคตรเทพตอนเนี้ย ดูดิดิฟได้ XP แบบ130,000สุดจริงสุดจริง ผู้หญิงเนี่ย โอ้ยโอ้ยแตกเลยผู้หญิงพูดถึงผู้หญิงไม่ได้เลย ผู้หญิงเนี่ยมันก็จะ ร้องไห้แล้วมันเพื่อนก็จะแม่งจะร้องไห้กันไปด้วยขับรถไปส่งกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วผู้หญิงก็ถามกลับมาว่าจะกลับมาได้ไหมนู่นนี่นั่นแล้วแม่งฝ่ายชายแม่งก็ เชี่ยกลับไปก็ได้นะสงสารแล้วแบบเอ็นดูแบบยังไม่อยากเลิกกันแหละแต่ว่ามันต้องเลิกกันเพราะว่า เหตุผลของส่วนตัวของพวกนั้นนั่นแหละ แม่งทำให้รู้เลยเว้ยว่า ถ้าสมมติว่าเราจะ move on จากใครสักคนเว้ย ถ้าช่วงแรกๆเว้ย เราไม่ควรที่จะ อะไรวะ ไปเจอกันอะแบบอยู่กัน2 ต่อ 2หรือว่าไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้แบบใจอ่อนแล้วเราแบบ อยากจะเลิกจะ move on อะไรได้แล้วแต่มันไม่ได้เว้ย แบบ อะไรเห็นแล้วปุ๊บแบบจะร้องไห้แล้วแบบอยากกลับอะ ถ้าเราเลิกลากันดีนะถ้าเลิกกันเหี้ยๆก็ อันนี้อาจจะไม่นับรวมก็ได้ คุยมั่วมากี่นาทีเนี่ย12ป่ะ เหี้ยนานจัด เนี่ยทำให้รู้ว่าถ้าเลิกกันดีอ่ะช่วงแรกๆอย่าไปใกล้กันเลยจนกว่าเราจะมีคนใหม่หรืออะไรแล้วแบบให้เราแบบ มีเขาในใจก็พอ อย่าแบบ ไม่มีใครไม่มีอะไรเลยอ่ะแล้วเขาก็ไม่มีอะไรเลยมาเจอกันนี่เราอาจจะได้คบกันด้วย แต่ว่าอย่ากลับไปเลยดีกว่าเราอย่าไปเปิดแผลเก่าให้แบบแผลที่รักษาจะหายแล้วไม่ ฟื้นขึ้นมาอีกเลยให้เจ็บกว่าเดิม โอ้ เงียบสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน ดังนั้นคุณชนะอีกครั้ง เมื่อไหร่ฉันจะแข่งกับคุณอ่ะ เอาชนะลูกเรือของฉันในการแข่งขันครั้งต่อไป จากนั้นเราค่อยคุยกัน โอ้เหมือนมันจะให้เราแบบ ชนะรอบนี้แล้วเราจะได้แข่งกับตัวตึงตัวตึง มั้ง ตอนนี้เนี่ยผมจะขับรถไปที่ไหนกันเนี่ย อ๋อแป๊บนึงดูก่อนเหมือนจะแบบผมต้องที่จะ สู้กับลูกน้องของไอ้ลาคัสอะไรเนี่ย ลูเคสติน่าเพื่อที่จะไปสู้กับลูเคสติน่า อันนี้เหมือนภารกิจอะไรอ่ะ นี่ไงได้ละ2ดาวเอ้ย เหมือนกับที่เนี่ยมันจะมี อีกกี่เมตรเนี่ย มันไม่บอกนะว่าอีกกี่เมตรถึงแต่ดูดีโคตรเท่ 2,000 แต่ปีใหม่เลยแล้วเนี่ย ฉัน ต้อง อุ้ยไอชิบหายตัดหน้า GTA ลงมายิงแม่งอะ เวลาเล่นจบลงแล้วมอร์แกน ตอนนี้แหละคุณต้องแพ้แน่นอน <laughs> เอาดิวะ Here we go โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไทเลอร์ถ้ามาที่หนึ่งแม่งขี้โกงไง อะไรเนี่ย มาเดสมาเดสอย่านะอย่านะ อยากมีชู้แต่แฟนไม่ให้มี มันจะเกินปุยมุย เฮ้ยตอนนี้ดียาวๆ โอ้โห220 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่โคตรแรง เหมือนรถไฟฟ้าเลยอะ ของตอนนี้นะถ้ารถยนต์เครื่องนี่ ทำได้แต่ว่าต้องแต่งถ้าไม่แต่งนี่รถไฟฟ้า อู้ อะไรปิดหน้ารถมาวะ <laughs>
Hold the lead, Ty.
เออ ทุกคนสอบกันเป็นไงบ้างครับแต่ว่าที่มหาลัยอ่ะ เห็นหลายคนบอกว่า แม่ง โกงข้อสอบแล้วได้ศูนย์ได้ศูนย์เลยโอ้ยเชี่ยเป็นดิฟโหดสัตว์ มหาลัยแบบว่าถ้าจับได้0 0 0เลยแล้วก็จริงนะแบบผมเห็นเพื่อนผมคนหนึ่งอ่ะใน sec เดียวกันนั่นแหละ sec แบบ sec แปลว่ากลุ่มเดียวกันนั่นแหละ นี่ คนตามมาช้า sec เดียวกันเนี่ยกลุ่มมันโกงข้อสอบกันเว้ย คือมัน โกงไงไม่รู้ของมันอ่ะแล้วแบบให้เขาอาจารย์จับได้จริงๆอาจารย์แม่งมันคุมไม่ทั่วถึงหรอกถ้าเราโกงดีๆอ่ะ สนับสนุนให้ทุกคนโกงข้อสอบนะครับ จริงๆเนี่ยเราโกงได้เว้ยถ้าแบบเราทำเนียนๆอ่ะแบบไม่ค่อยเห็นอ่ะให้อาจารย์เห็นอ่ะ เพราะไม่ทำได้เพราะว่าตอนผมไปสอบเนี่ย sec ผมมีประมาณ181คน แล้วก็มันรวมกัน 4-5 sec อ่ะโอ้โหแบบ 400-500-600 คนอ่ะอาจารย์คุมสอบอยู่2คนไม่นั่งติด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 กันเลย ถ้าผมแบบตอนนั้นผมก็ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ไงทีแรกอาจารย์บอกแค่ไม่แบบแค่ sec ผมเนี่ย แล้วก็คุมกัน2คนก็เลยแบบยากหน่อยห้องแม่งเล็กแล้วก็ดูง่าย แต่นี้แม่งติดติดติดกันเลยผมแม่งกับเพื่อนข้างๆถามกันเลยถามกันล่อกันใส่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  อาจารย์จับไม่ได้จ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย จริงๆแม่งเราสามารถทำได้นะถ้าแบบเยอะๆในแบบเอา skill ของมัธยมปลายอย่างเงี้ยมาใช้ แต่ว่าอย่าให้เพื่อนอย่าให้ใครรู้นะถ้าแบบไม่สนิทมากเดี๋ยวแม่งจะฟ้องอาจารย์เฮ้ย เชื่อหายเกือบแล้วโมเยอะเกือบแพ้แล้วไง
Wrecked this ride, but it was worth it.
โอ้โห เกือบแล้วเกือบแล้ว ได้ตังมา 146,990 เฮ้ย EXP 240,000 ตรงกลางจ้าตรงกลางเป็นอะไรที่ดีที่สุดนี่ไงว่าแล้วดี อุ้ยใกล้ละใกล้ละก็ได้สู้กับลาคัสนะครับอีกแค่ mission เดียว
You've earned your turn against me, Morgan.
คุณกลับหันมาต่อต้านฉันแล้วมอร์แกน
Tell you what,
บอกคุณว่า แสดงไฟให้ฉันดูแล้วฉันจะ
show me some fire,
โยน ศพที่ทรงพลังด้วยซ้ำ
and I'll even throw in a power.
คุณหมายถึงคนล่างเหรอมันอยู่ที่ไหนเอาชนะฉันแล้วฉันจะแสดงให้คุณเห็น เฮ้ยเราจะได้แบบเหมือนที่จะได้สู้กับมันแล้วว่ะ ตอนนี้น่าจะกำลังไปหาปะ โอ้ แม่งอาจารย์จับข้อสอบได้นี่อาจารย์แบบ นี่แหละ ดึงกระดาษไปเลย ดึงกระดาษแบบไปเก็บไว้อีกที่อ่ะโอ้โห เฮ้ยไอ้เชี่ยเลย เติมน้ำมันแป๊บ เหมือนมาซ่อมแล้วก็แบบเติมในตัสแต่ผมก็ไม่รู้ว่าในตัส ต้องดูตรงไหนว่าน้ำมันจะหมดอันนี้ดูไม่เป็นว่ะ ใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยแล้วกัน ถ้าทุกคน ผมยังเล่าไม่จบเลยแต่ว่าเรื่อง เพื่อนกับแฟนเพื่อน เฮ้ยกับสาวที่เพื่อนคุย มันให้นี่เว้ย ในวันที่กลับ มาจากปิดเทอมเว้ย สาว ที่มันคุยด้วยปัจจุบัน บอกว่า ให้ไปรับหน่อยตอน บ่ายๆอยากอยู่ด้วยจนถึงตอนกลางคืนอะไรเงี้ย แล้วก็บังเอิญที่แบบ แฟนเก่ามันเป็นคนบอกเองนะว่าเดี๋ยวให้ไปรับไหมแล้วแฟนเก่ามันก็ กลับมาวันเดียวกัน กลับมาตอนเย็น ทำให้มันไม่ต้องแบบคิดหนักเลยว่าจะเลือกใครดีแล้วมันก็มาถามผมผมก็บอกไปว่า ถ้าคนเก่าอ่ะ มันทำร้ายจิตใจเรื่อยๆเรื่อยๆอดีตอดีตอดีตน้อยใจน้อยใจเรื่อยๆเว้ยมันก็จะสะสมเรื่อยๆแล้วแบบถ้าคบต่อไปมันก็จะน้อยใจ บางครั้งเราจะติด skinship ก็ได้แบบเลิกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่าแบบคนเลือกคนใหม่ดีกว่าค่อยๆดูใจกัน แต่ถ้าคนเก่าอยากลองกลับไปก็แล้วแต่ละกัน ไม่แบบ มันต้องใช้เวลาประมาณ17มั้ง17-18 วันในการที่แบบ นั่งคิดว่าจะเลือกใครดี เดี๋ยวอีกรอบจะเป็นรวมกลุ่มเพื่อนกลุ่มใหญ่อยู่ ไปกินแบบ นั่งปรึกษากันนะ แบบเล่าเข้าคอบอกทุกอย่างอะไรเงี้ย โอ้โหโคตรสงสาร รักสามเศร้าไหม รักแรกพบแท้จริงคืออะไร ใช่เธอหรือไม่ ไม่ใช่ความจริงและฝันไป รักแรกพบ ถ้าเธอต้องเลือกระหว่างเขา และ ฉัน ถ้าเป็นอย่างนั้นก็เลือกสองคนแม่งเลย ถ้าเราเลือกนะ
Ready to dance with death, Morgan?
พร้อมที่จะเต้นระบำกับความตายไหมมอร์แกนฉัน จะไม่ไปง่าย
I'm not gonna go easy on you.
กับคุณ
Good. I don't do easy.
ดีฉันไม่ทำให้มันง่ายหรอกเว้ย โอ้โห
Órale, güero.
ดังนั้นแมวมีอะไรกับความตายทั้งหมดเว้ย เอ้ยไม่ใช่ดิ อันนี้พูดเป็นเรื่อยพูดเที่ยไม่รู้พี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหไอตอนเนี้ยมันเป็นศึกชิงครั้งสุดท้ายครับเราเว้ยถ้าเราชนะกับผู้หญิงคนนี้ได้อะ โอ้โหแต่แบบด่านแม่งยากสัตว์แบบให้เราดีฟดีฟดีฟอะ แป๊บเดียวตามผมทันแล้วเนี่ย ดูคิดแดดดูนี่นะเว้ยอะไรกันน่ามันก็แค่ลัคกี้นะ อันนี้เหมือนเราต้อง drift ดีๆนะครับถ้า drift แบบ drift เยอะอะไรเนี่ยคือเราแพ้เลย ยากอันนี้ยากจริงจานเนี่ย ต้อง drift ดีๆ ดีไม่ดีแม่งมันตามทันแล้วเนี่ยดูดิ
So, Cat, what's with the whole death thing?
ดัง นั้นแมวมีอะไรกับความตายทั้งหมดเนาะ
Just a bit of fun, you know?
แค่สนุกนิดหน่อยคุณรู้ ไหมครอบครัวของฉันเป็น
My family owns the funeral home.
เจ้าของบ้านงานศพ เรามี
We all have our brand.
แบรนด์ของเราเวอร์ดัน เกี่ยวอะไรกับแมววะ so cat แปลว่า so แปลว่าดังนั้นและ cat แปลว่าแมวดังนั้นแมวหรือว่าชื่อเล่นของ ลาคาติน่าเป็นแมววะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
The house is gonna come after you too someday, you know.
สักวันหนึ่งบ้านก็คงจะตามคุณมาด้วยเธอรู้นี่ พวกมันเป็นหนูเมืองไม่มีอะไรสำหรับพวกเขาออกที่นี่พวกเขาจะทิ้งเราไว้ตามลำพัง
Navarro won't stop at the city.
นาวาโรจะไม่หยุดที่เมืองฉันรู้จักเธอดี คูอลิรู้จักดีดิวะ
You serious about betting that derelict?
คุณจริงๆกับการเดิมพันที่เสี่ยงเหรอใช่แต่
You have to race me like your life depends on it.
คุณต้องแข่ง ฉันเหมือนชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับมันเว้ย เราต้องแข่งขันกับคนนี้ เพื่อที่จะแบบ ให้มันรู้ว่าเราแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ย
Tell me why you returned, amigo.
บอกฉันหน่อยสิว่าทำไมคุณกลับมาอามิโลคืนทุน
Where the fire is from.
อ่ะ นั่นคือที่มาของไฟเหรอ แค่แบบจะเอาคืนทุนแค่นั้นเอง ทำให้เราแค้นมาจนหลาย EP นี้เลยตั้งแต่ EP 1ยัน EP นี้โอ้ยหายโอ้ย แตก แตก แตกจ้า คุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ขับมาได้2กิโล6 2.6 กิโลแล้ว ผมคงอาจจะอยู่ได้อีกไม่นาน แล้วถ้าสมมติว่า
Clean corners and you've got this.
แข่งนี้เสร็จเนี่ยอาจจะต้อง จบคลิปแล้วก็ได้เพราะว่ามันเริ่มนานแล้วเล่นได้20นาทีกว่าแล้ว จริงๆผมกะจะเอาแค่24นาทีมั้ง20 25อย่างเงี้ย อาจจะเบื่อก็ได้ที่แม่งต้องมานั่งโม้ไม่ได้เล่นเกมถ้าใครบอกอยากฟังนั่งโม้อยากฟังแต่นั่งโม้อ่ะเดี๋ยวทำคลิปแยกเว้ยแต่อันนี้ก็ไม่มีอะไรคุยไงแบบมันอยากเล่าไงก็เลยต้องเล่าไปด้วย เล่นไปด้วย
Place a little bit longer.
ทำให้แม่งไม่รู้เรื่อง เหมือนมานั่งเม้ามอยอ่ะบอกไว้เลย อุ๊ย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  อยา ตลาดหุ้นสหรัฐย่อตัวลงเนื่องจากหลังเฟดส่งสัญญาณขึ้นอัตราต่อไปอุ้ย เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยอีกแล้วหรอ
Too slow, Katrina. You lose.
Well fought, Morgan.
เป็ดเป็ดเป็ด
The dance is yours.
เฟส โอ้แพ้ แพ้อะไรวะ ไม่ได้ดูเลย อะไรอ่ะ แค่ช้าไปไม่กี่นาทีเองเว้ยวัยรุ่น แต่แล้วก็ชนะอยู่ดี ชนะแล้ว เราแพ้นะครับ แต่ว่าทำเวลาไม่ดีพอ อุ้ยได้รถใหม่ Unlock Addership Nissan Super R Aero New Car Lock Institution Group GTI ไม่ใช่ GTR โอ้โห Ford Ranger แน่เลย F 150โอ้โห
I was wrong about you, amigo.
ฉันคิดผิดเกี่ยวกับคุณอามิโก้ มีบาง อย่างเปลี่ยนไป
Something has changed.
Yeah.
ใช่
Yeah, it has.
ใช่มันมี
Enjoy the Mustang, Morgan.
เพื่อเพลินไปกับมันมัดแตงมอร์แกน ฉันจะได้
I'll be seeing you.
พบคุณอีกใช่ไหม
It's Ty, got a lien on an old Mustang body.
ไทเลอร์ ของอีกกุดใน ร่างกายของมัดแตงเก่าเว้ย
Is that so?
เป็นอย่างนั้นเหรอ
Uh-huh. Have to dance with the Grim Reaper herself to get it.
อ่ะฮะ ต้องเต้น รำกับกิมแรป เปอร์ตัวเองเพื่อรับมันวะ
What? Ah,
อะอะไรนะ
graveyard chip.
อ๋อ สุสาน ชิป
If you find it, come back to the garage and we'll see what we can make of it.
ถ้าคุณพบมันก็เอากลับมาที่โรงรถแล้วกัน และเราจะได้เห็นสิ่งที่แตกต่างไป มาคัดโทรมา ได้เลย
Well done with the Desert Demon, kid.
ทำได้ดี มาก
See how smooth things go when you do as I say?
กับเด็กๆ ในทะเลทรายอ่ะ ราบรื่นแค่ไหนเมื่อคุณทำตามที่ฉันบอกขอบคุณ
Thanks. Listen, I got something for your crew.
ฟังฉันมีบางอย่างสำหรับลูกเรือของ คุณ
Call it an early
เรียกมันว่าของขวัญคริสต์มาส ตอนต้นแล้วกัน
What is it?
มันคืออะไรอ่ะ โอกาสที่จะนัดหยุดงานที่บ้าน
An opportunity. Strike it.
มาพบกัน
Let's meet. I'll send you the
การส่งข้อมูลถึงคุณ อ๋อ มันส่งเหมือนส่ง GPS มาให้เราฮะ ให้เราแบบ ไปหามัน อะไรแบบ ฉันมีบางอย่างสำหรับลูกเรือ หมายถึงว่ามันมีอะไรเกี่ยวกับทีมของเรานะครับ มันจะให้เป็นของขวัญคริสต์มาสสำหรับเรา มาคัส ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยผมไม่รู้ว่ามาคัสเป็นคนดีหรือคนชั่ว แล้วก็ไอ้นาวาโลเนี่ยมันเป็นถ่ายหนังจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ผมยังไม่เข้าใจเหมือนกัน ผมคิดว่า EP ต่อไปน่าจะ มันแน่นอน ไม่เราจะได้ไปนัดพบเจอแบบแก๊งปาร์ตี้แล้วละ ถ้าแบบบอกว่า ลูกเรือ ลูกเรือ ฝรั่งเขาจะชอบเรียกลูกเรือนะครับ แต่จริงๆแม่งโอ้เฮ้ยแตก มันคืออะไรอะเรียกว่าทีมอะแบบว่า ทีมแบบเพื่อนๆกันอะไรเงี้ย ทีม อะไรเรียกว่าลูกเรืออะไรกัน เฉย ไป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 อื้ออื้อ อื้อ เย่ผ่าน 142 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รู้สึกว่าผมเริ่มดีโหดๆไงก็ไม่รู้อ่ะ จะชมไม่ได้เลย หลุดตลอด ใกล้ถึงแล้ว speed นักแข่งนี่คือเสียงของถนนเว้ย ฟอร์จูนวาเล่มีผู้เล่นใหม่ในที่เกิดเหตุ อูโดและลาเคยตีน่าต่างก็พ่ายแพ้อย่างยับเยินบนสนามหญ้าของตัวเองข่าวลือพูดถึงนักแข่งสองคนพวกเขาทำงานร่วมกันหรือไม่ ใครคือนักแข่งลึกลับเหล่านี้ พันธะของคุณสามารถคาดเดาได้เท่านั้น เอส เสียงเหมือนลูกเรือเล็กๆของเราได้รับการสังเกตเห็น เจสคุณรู้ไหมว่าบ้านกำลังจะสังเกตเห็นเรา เช่นกันโอ้ดี บ้านที่ผมพูดว่า คุณรู้ไหมว่าหมายความว่าบ้านกำลังจะสังเกตเห็นเรา มันคือแบบว่าคุณรู้ไหมว่าบ้านเฮ้ยคุณรู้ไหมว่าหมายความว่าอะไรบ้านก็คือเฮานะครับเป็นชื่อคนชื่อเฮาแต่ว่าผมชอบเรียกว่าบ้านง่ายดี ก็ขอจบ คลิป EP 5 ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่ามันถ้าเล่นต่อจากนี้เนี่ยมันจะนานเกินไปเพราะว่าคลิปเนี่ยมันยาวประมาณ20 นาทีกว่าแล้ว19แล้วแหละ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนักแคสเกมตัวเล็กๆน้อยๆตัวกระจ้อยร้อยนี้ด้วยแล้วก็แชร์ด้วยนะครับแบบว่า มันไม่ดีตรงไหนอะไรก็ติชมอะไรให้หน่อยละกัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ใกล้ปิดเทอมแล้วเว้ยก็คือพรุ่งนี้อ่ะต้องกลับต่างจังหวัด ก็เลยแบบรีบๆทำลวกทำไม่ใช่ลวกดิแบบ ใช้ฝีมือต่อไปนะครับเราจะมาที่ The Highway S S S C เจอกัน see you บ๊ายบาย ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดีเปิดเทอมเด็กน้อย